เสียงกระซิบจากไพ่ Card Whisper สวัสดีค่ะ เสียงกระซิบจากไพ่คำทำนายประจำสัปดาห์ ที่จะบอกถึงสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้ พร้อมวิธีรับมือ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ วันจันทร์ ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกและให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของคุณจริงๆ ชีวิตของคุณในช่วงนี้มีภารกิจมากมายเหลือเกินดังนั้นการจัดลำดับความสำคัญและการเลือกที่จะตัดบางสิ่งออกเป็นเรื่องที่คุณควรจัดการให้เรียบร้อย แต่หากคุณต้องการจะแบกรับทุกอย่าง แม้มันอาจจะเหนื่อยและดูยากลำบาก แต่ถ้ามันคือความต้องการของคุณ คุณควรจดรายการงานประจำวันของคุณให้ชัดเจน เช่นการทำ To Do List หรือ Planner อย่างละเอียด สัปดาห์นี้คุณมี2ทางให้เลือก คือตัดบางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตของคุณ หรือพักมันไว้ก่อน หรือเลือกทำทุกอย่าง แต่ไปเน้นเรื่องของการบริหารจัดการเวลาแทน และคุณต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณเองค่ะวันอังคาร คุณมี2 part ในชีวิตที่ชัดเจนมากในสัปดาห์นี้ ดูเหมือนว่าคุณจะสามารถ balance ชีวิตของตัวเองได้ดี คุณมุ่งมั่นเต็มที่กับการทำงาน เหมือนคุณกำลังค้นพบแรงบันดาลใจในการทำงาน ที่ทำให้คุณมีแรงและพลังในด้านการงานเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกัน คุณเริ่มที่จะดูแลตัวเอง และใส่ใจเรื่องของความสวยความงามมากขึ้น โหมดนี้เป็นโหมดที่แสนจะมีค่าที่คนเรามักจะเข้าถึงได้ยาก เราขอให้คุณรักษาสภาวะนี้ไว้นานๆ เพราะมันจะช่วยทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม คุณจะสดใส โดดเด่น และเฉิดฉาย จนคนอื่นสัมผัสได้ แม้ว่าคุณจะไม่ได้เป่าประกาศหรืออวดใครถึงชีวิตดีๆของคุณในช่วงนี้ แต่ต้องยืนระยะให้ยาวนานให้ได้ โหมดนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้อย่างก้าวกระโดดค่ะ วันพุธ ในขณะที่ชีวิตของคุณเพียบพร้อมไปเสียทุกอย่าง แต่ดูเหมือนว่าในสัปดาห์นี้กำลังมีบางอย่างที่นับเวลาถอยหลัง อาจหมายถึงความรักความสัมพันธ์ ความเป็นส่วนตัว หรือความสุขของคุณที่กำลังลดลง ช่วงเวลานี้อาจทำให้คุณรู้สึกสับสนได้กับคำว่ามีพร้อมทุกอย่าง แต่ทำไมไม่มีความสุขก่อนอื่น เราขอแนะนำให้คุณตั้งสติ และตระหนักรับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ คุณกำลังรู้สึกอย่างไร และขอให้ยอมรับต่อความรู้สึกนั้น ถึงแม้ว่าความสุขของคุณกำลังลดลงอย่างเห็นได้ชัด และดูเหมือนว่ามันจะรวดเร็วจนบางครั้งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร หาสาเหตุไม่เจอ เราจะบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ไม่ได้ผิดปกติอะไร แม้ความเชื่อดั้งเดิมของคนเราจะเชื่อว่าการมีพร้อมทุกอย่างจะมีความสุข คุณอาจสับสน เพราะวันนี้คุณกลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้น คุณเคยได้ยินคำว่าความสุขของคนเราแตกต่างกันไหมคะ สิ่งที่ช่วยเพิ่มความสุขของแต่ละคนบางครั้ง อาจจะไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่เขาว่ากันว่า เมื่อวันนี้รู้แล้วว่าความสุขบางอย่างของคุณกำลังลดลง เราก็แค่เพิ่มเติมด้วยสิ่งที่หัวใจของคุณกำลังต้องการจริงๆ แต่ข้อสำคัญ คุณจะต้องรู้จักและรู้ใจตัวเองมากพอ และสิ่งหนึ่งที่คุณควรรู้เอาไว้คือ เราไม่จำเป็นต้องมีความสุขตลอดเวลา ความสุขไปความทุกข์มา ความทุกข์ไปความสุขก็กลับคืนมา มันจะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งชีวิตของเรา เหมือนฝนตกและแดดออก ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของชีวิต เราขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ วันพฤหัส คุณคือคนที่มีความมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว คุณมีเป้าหมายชัดเจน และมีความเป็นมืออาชีพสูงในสิ่งที่คุณทำ แต่เหมือนมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณ จนบางครั้งก็เหมือนเป็นตัวคอยขัดขวางให้คุณไม่สามารถมีความสุขได้เต็มร้อย ความทุกข์ ความเศร้า ความรู้สึกผิด ความรู้สึกขัดแย้ง หรือความรู้สึกด้านลบบางอย่าง กำลังวนเวียนในหัวใจของคุณ จนอาจจะทำให้คุณเกรงกลัวต่อการใช้ชีวิตของตัวเอง บางครั้งก็ไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง อย่าได้ถือโทษหรือโกรธความรู้สึกเหล่านั้น ถ้ามองในแง่ดี มันอาจช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และแม้ว่าความรู้สึกนี้อาจจะไม่หายไปจากใจคุณเลยในชีวิตนี้ ก็ขอให้คุณได้ทำหน้าที่ปัจจุบันของคุณอย่างเต็มที่ ใช้ชีวิตดีๆในแบบของคุณ ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่เพราะใจจดจำไปแล้ว แต่มันกำหนดชีวิตของคุณไม่ได้ ถ้าคุณไม่อนุญาตให้มันเข้ามามีบทบาท อำนาจของการใช้ชีวิตของคุณอยู่ในมือคุณค่ะ วันศุกร์ สัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าคุณจะประหยัดมัธยัสถ์เป็นพิเศษ แต่ยิ่งอยากประหยัดก็ยิ่งมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย ยิ่งอยากรักษาไว้ เจ้าเงินตัวดีก็อยากจะออกไป อาจจะเป็นเพราะนี่คือธรรมชาติของเงินก็ได้ ดังนั้นในสัปดาห์นี้คุณอาจจะต้องปรับมุมมองทางด้านการเงินใหม่ ปรับ mindset ของการออมเงิน หรือเก็บเงินที่มันเหมาะสมหรือพอดีกับรายจ่ายประจำหรือกรณีฉุกเฉินของคุณ รวมถึงการตั้งเป้าหมายทางการเงิน ไม่ใช่เพียงแค่ต้องการหวงแหนเงินเอาไว้ แต่ต้องมีเหตุผลและเป้าหมายที่เงินนั้นมันควรจะอยู่กับคุณ เงินมันอาจจะไม่ชอบการกักขังเหมือนคนเรา ก็ธรรมชาติของมันคือการใช้จ่าย มันก็คงอยากทำหน้าที่ของมัน คุณอาจจะเริ่มจากการคำนวณค่าใช้จ่ายจำเป็น และหารายได้เสริมหากคุณอยากเหลือเงินเพิ่มขึ้น ต้องตกลงกับตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่า คุณแค่อยากหวงเงินไว้ หรือคุณจะเก็บเงินนี้ไปเพื่ออะไรจริงๆ ถ้าทุกอย่างชัดเจนขึ้น คุณจะสามารถหาวิถีทางให้ตัวเองเหลือเงินเก็บแบบเป็นกอบเป็นกำได้ค่ะ วันเสาร์ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้คุณจะปล่อยวางกับทุกๆด้านในชีวิตของคุณ สัปดาห์นี้คุณเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปแบบนี้แหละ คุณเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละ และความเข้าใจที่เกิดขึ้นนั้นทำให้คุณไม่พยายามที่จะต่อต้านต่อทุกกระแส เน้นเรื่องของการพักผ่อนกาย พักผ่อนใจ และใช้ชีวิตไปในแบบที่มันควรจะเป็น คุณแค่อยากใช้ชีวิตของคุณเท่านั้น เพราะคุณเองก็เหนื่อยล้ามากๆกับการสู้ชีวิตของคุณในช่วงที่ผ่านมา หยุดพักเถอะค่ะ โหมดแห่งความผ่อนคลายและเบาสบายนี้ จะช่วยให้คุณได้หายเหนื่อย เหมือนนักมวยที่ขึ้นชก ก็ต้องกลับมาพักและฟื้นฟู เราขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ วันอาทิตย์ สัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าคุณจะขอใช้เงินเพื่อความสุขของตัวเองสักหน่อย ให้อิสระกับตัวเองได้พักผ่อน ได้ท่องเที่ยว ได้กินของอร่อยๆ มันดีมากๆเลยค่ะ เพราะมันจะทำให้ชีวิตของคุณสดชื่น สดใส ได้เติมพลัง ได้ลองทำตามใจของตัวเองขอให้คุณมีความสุขกับสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยความอิสระเสรี และการใช้จ่าย ขอให้คุณตั้งงบประมาณหรือแยกกระเป๋าเงินไว้สำหรับสัปดาห์นี้ เพราะคุณอาจจะเพลิดเพลินจนใช้เงินหมดกระเป๋าก็ได้ ขอให้มีความสุขอย่างเต็มที่ และตั้งงบที่พอดีไว้นะคะ เสียงกระซิบจากไพ่ Card Whispers